หลักธรรมในศาสนาพุทธ หลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่สำคัญได้แก่ เบญจศีล เบญจธรรม และพรหมวิหาร ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงามและสงบสุข ดังนี้ เบญจศีล ศีลห้า ข้อปฏิบัติที่ควรงดเว้นเพื่อรักษาความประพฤติทางกายและวาจาให้สุจริต ข้อ หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์หรือทำร้ายชีวิต ข้อ สอง อทินนาทานา เวรมณี เว้นจากการลักทรัพย์หรือหยิบฉวยสิ่งที่เจ้าของไม่ได้ให้ ข้อ สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อ สี่ มุสาวาทา เวรมณี เว้นจากการพูดเท็จหรือโกหก ข้อ ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี เว้นจากการดื่มน้ำเมา เบญจธรรม คุณธรรมห้าประการที่ควรปลูกฝังเพื่อเสริมสร้างความดีงามในชีวิต สัมมาอาชีวะ ประกอบอาชีพที่สุจริต กามสังวร รู้จักยับยั้งชั่งใจในเรื่องกามารมณ์ สัจจะ มีความซื่อสัตย์และจริงใจ สติสัมปชัญญะ มีสติและความรู้ตัวอยู่เสมอ พรหมวิหารสี่ ธรรมประจำใจของผู้ประเสริฐ เมตตา ความรัก และปรารถนาดีต่อผู้อื่น กรุณา ความสงสาร และช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก มุทิตา ความยินดีในความสุขและความสำเร็จของผู้อื่น อุเบกขา การวางใจเป็นกลาง ไม่ลำเอียง แบบอย่างชาวพุทธที่ดี หม่อมเจ้าพูนพิสมัย ดิศกุล พระราชประวัติ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัย ดิศกุล ประสูติเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย และหม่อมเฉื่อย พระองค์สิ้นชีพิตักษัยด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมพระชันษาได้ เก้าสิบห้า พรรษา กรณียกิจด้านพระพุทธศาสนา สามารถสรุปได้ดังนี้ ทรงเป็นที่ปรึกษาชมรมพุทธศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเสด็จไปประทานความรู้ด้านพระพุทธศาสนา สัปดาห์ละสองครั้ง และเป็นที่ปรึกษาชมรมพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทรงเป็นองค์ปาฐกถาและบรรยายวิชาการทางพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ ทรงเป็นกรรมการบริหาร และอุปนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงเป็นรองประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก พศล ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทรงมีงานนิพนธ์ทางพระพุทธศาสนาหลายเรื่อง เช่น หนังสือชื่อศาสนาคุณ หนังสือสอนศาสนาพระพุทธศาสนาสำหรับเยาวชน เป็นต้น แบบอย่างชาวพุทธที่ดี ทรงเป็นอุบาสิกาที่เคร่งครัดตระหนักในหน้าที่ของอุบาสิกาหรือด้วยการศึกษาปฏิบัติธรรม ทรงเป็นพหูสูต โดยศึกษาบาลีจนมีความรู้ ความเข้าใจเป็นอย่างดี และมีผลงานวิชาการด้านอื่นๆ อีกทั้งด้านสังคมสงเคราะห์ ประวัติศาสตร์ โบราณคดี เป็นต้น ทรงเป็นแบบอย่างพลเมืองที่ดี ด้วยการจงรักภักดี และพิทักษ์สมบัติล้ำค่าของชาติ กล่าวคือ เมื่อพระบิดาสิ้นพระชนม์ มีชาวต่างชาติเสนอซื้อผลงานนิพนธ์ทางวิชาการของพระบิดาด้วยราคาสูง แต่พระองค์ทรงแจ้งความจำนงบริจาคหนังสือให้แก่รัฐบาล เพื่อเก็บไว้เป็นสมบัติของชาติ และเป็นคลังความรู้ของประชาชน รัฐบาลในขณะนั้นจึงสร้างห้องสมุดขึ้นรองรับ เรียกว่าหอดำรง หลักธรรมในศาสนาคริสต์ คริสตศาสนา Christianity เป็นศาสนาแห่งความรัก เพราะพระเจ้าทรงรักมนุษย์ ทรงรักประชาชนของพระองค์ ทรงสร้างสัตว์ต่างๆขึ้นมา เพื่อรับใช้เป็นอาหารแก่มนุษย์ และทรงให้มนุษย์ลงสู่นรกเมื่อไม่ศรัทธาในพระเจ้า หลักคำสอน พระธรรมคำสอน ปรากฏในพระคริสตธรรมคัมภีร์ คัมภีร์ไบเบิล ผู้นับถือคริสตศาสนาทุกคนต้องยึดมั่นในหลักปฏิบัติสำคัญของคริสตศาสนา เรียกว่าบัญญัติสิบประการ หลักคำสอนของพระเยซู ส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นฐานของบัญญัติสิบประการของศาสนายูดาย โดยขยายอธิบายความเพิ่มเติม หรืออนุรักษ์คำสอนเดิมไว้เช่น สอนให้มีเมตตากรุณาต่อกัน สอนให้รักกันในระหว่างพี่น้อง สอนให้ทำความดี สอนให้เห็นแก่บุญทรัพย์มากกว่าสินทรัพย์ สอนให้แสวงหาคุณธรรมยิ่งกว่าสิ่งอื่น สอนหลักการคบหาซึ่งกันและกัน สอนให้ต่อต้านความอยุติธรรม สอนเรื่องจิตใจว่าเป็นรากฐานแห่งความดีความชั่ว สอนถึงความกรุณาของพระเจ้า สอนถึงความขัดแย้งกัน ระหว่างพระเจ้ากับเงิน สอนให้รักษาศีลรักษาธรรม สอนวิธีไปสวรรค์ สอนเรื่องความสุขจากการทำใจให้อิสระและอื่นๆ เป็นต้น แบบอย่างของคริสเตียนที่ดี มาร์ติน ลูเทอร์ คิง มาร์ติน ลูเทอร์ คิง เกิดในครอบครัวที่ปู่ติดสุรา มีหนี้สินมากมาย แต่พ่อของคิงใฝ่ดีในชีวิต อดทนเรียนต่อในมหาวิทยาลัย และเป็นศาสนาจารย์ประจำโบสถ์ สามารถสร้างฐานะได้ด้วยตนเอง จนกลายเป็นบุคคลชั้นสูงของคนผิวดำในแอตแลนตา แต่ในสังคมขณะนั้นยังแยกผิวสีคนดำเป็นทาส และถูกเฆี่ยนตีคิง เป็นเด็กฉลาดและร่าเริง เป็นหัวหน้ากลุ่มของเพื่อน เขาได้รับการฝึกให้อดกลั้น และมีระเบียบวินัย เขาต้องไปโรงเรียนสอนศาสนาและโบสถ์ในวันอาทิตย์ บ่ายส่งหนังสือพิมพ์ นอนแต่หัวค่ำ และตื่นเข้าเรียนคัมภีร์ไบเบิล ต้องสวดมนต์ก่อนรับประทานอาหาร คิงอยากเรียนแพทย์ แต่เมื่อได้รับการดูหมิ่นจากคนผิวขาว เขาจึงเรียนทนายความที่มหาวิทยาลัยมอเฮา เขาฝึกเป็นนักพูด ได้รางวัลในการประกวดวาทศิลป์ เป็นนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม และเขาตัดสินใจเป็นนักเทศน์ เขาเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์เรียกร้องให้คนผิวดำเข้มแข็ง จนประธานาธิบดีลินดอน บี จอห์นสัน ยินยอมออกกฎหมายว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ดอกเตอร์มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ได้รางวัลโนเบล และเขาเสียชีวิตลงด้วยน้ำมือชาวผิวขาว เมื่อวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จบบทเรียนในตอนที่หนึ่ง สำหรับความรู้เรื่องข้อปฏิบัติของบุคคลตัวอย่างที่ใช้หลักธรรมทางศาสนามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันตามวิถีที่เหมาะสมในศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์กันไปแล้ว แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เรายังมีบทเรียนตอนที่สองของศาสนาอิสลามและศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ติดตามเรียนรู้ในเนื้อหาตอนที่สองได้เลยครับ